สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล นะคะ มาดูน้องกัปตันเอยกยอกุ้งค่ะ อ่ะยกให้ยายดูไหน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 ยายจะซูมนี่อย่าเพิ่งเท โอ้โห ท่านผู้ชม พะลึกพะล่ำกองนี้น่าจะประมาณสี่สิบบาทเนาะนี่เนาะใช่ไหมกัปตัน ได้ปลาได้เสียด้วย โอ้โห ตายเลย อินเอ้ยไหม อะไรตะปันกองกองละเสียว ไม่โลนจี ครัวเจียเทียงในจุกอะ สดๆเลยไหน โอ้ย
คุณยายไปได้เด้อ
เออ เอาให้ยายสิบบาทด้วยยี่สิบเด้อกัปตันเด้อไหนไหนให้ยายดูด้วย โอ
สะดุ้งยังไงสระเราไม่มีไม่มีกุ้งอ่ะ
้ เยอะแยะเลยค่ะท่านผู้ชม
สระเรามีแต่ปลา
เออ นี่ค่ะ ทำให้ยายกองหนึ่งเลยเด้อยายยายนี่เด้อยายไม้เด้อยายเอาแล้วเมื่อวานนี่
เอายายแปมยายแปม
ยายแปมเนาะ ยายแปม ทำเป็นไหมล่ะน้องนะ <laughs> เห็นยายพงเอาไอ้ถ้วยอะไรตักเมื่อวานนี่ ถ้วยน้ำแข็งใสบ่ โอ้ยนี่นะคะ โอ้ยายแปมจะเบิ่งเดี๋ยวละยายแปม
อัดขึ้นไปใส่น้ำคักสิ
เออมันต้องเนาะหล่นเดี๋ยวโอ
ทำไมใส่น้ำเย้อะ
ย กุ้งสดๆค่ะท่านผู้ชม อยู่ไอ้บ่อไอ้กุ้งของเอเอ็กซียูนะคะนี่ โอ้ย คักขนาดท่านผู้ชมเอ้ยอยู่นี่ ของกินเยอะแยะค่ะ
เอ้าบัดปอตะอยู่ บ้านปอตะหน่อยเวลามีเมื่อเออดูว่ามัน
เออ นี่นะคะ น้องเอ กัปตันใช่ไหมคะนี่ โอ้ยหันหน้ามาหายายหน่อยเอ
เดี๋ยวตาลเดี๋ยวไปยกตรงนู้นนะตานะ
้ย คนนี้นะคะ ยกยอ จะไปทางโน้นเหรอคะนี่ ตามน้องเอ มายกยอนะคะ ตามน้องไปยกยอกุ้งนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ น้องบูบูหรือน้องโบโบนี่ชื่ออะไร ตัวเองชื่ออะไร บูบูยายไม่รู้แล้วทำไงให้ยายช่วยไง ทำไงอ่ะอ่ะให้ยายช่วยอ่ะ
มันไม่
อ่ะ ต้องอันนั้นเจหนึ่งที่จริงต้องเอาที่ตักเป็นถ้วยด้วยนี่ เอาถ้วยเออเอาถ้วยตัก ถ้วยถ้วยถ้วยตักแล้วก็ใส่คุ คุไปอยู่ข้างในบ่ท่านี้ทำไงล่ะ ให้ยายจับไว้ก่อนบ่ มามายายเอาคุก่อน จับสะดุ้งไว้ หรือไง นี่นะคะอย่าเพิ่งเทให้ยายดูก่อน โอ้ท่านผู้ชมนี่นะคะ สดๆอ่ะเทเลย <laughs> มันหมุน ได้ไหม เอออ่ะอันนั้นใส่เลยแจ็คเออ
กุ้งกระเด็นออกมาเต็มเลย
อย่ามันอย่ามัน เล็กน้อยๆนี่นะคะ
ตัวนี้ตัวโคตรใหญ่
โคตรใหญ่แต่คันมันสั้นเนาะ คันนี้คันยกยอนะมันสั้นเนาะ ต้องเอาคันยาวๆ นี่นะคะเขาขยันค่ะเด็กน้อยค่ะ ทำงานช่วยพ่อแม่นะคะ ขยัน
ไอ้ตัวนี้โคตรหนักเลย
ลูกชายของเอเอกกี้ซียูค่ะ ขยันขันแข็งมากเลยค่ะ นะคะไหนยายดูก่อนให้ยายดูก่อน
ได้เพิ่มอีกนิดนึง
เออ พอดีไปขายให้ยายเลยโอ้มันมองไม่เห็นมันดำอ่ะไป
โหนไปเทื่อจะได้
เออเจาะไก่เออเจาะไก่เจาะโอ้โอ้
เอาไปรอบเลย ตายใจลุดสามรอบเลย
เออ อาเมนเราไก่ก่อนกระเตก
อ่ะเอาต้องกระโดดถ่ายหยุดดีๆนะลูก
เออ โอ้ดทือกระโตดินแข็งฮัลเบอร์ท่านผู้ชมเอ้ย ร้านแม่เพียวเนี่ยละค่ะ
เจ้าเอวเทือ อ่ะดีๆลูกดีๆ
บ่แม่นร้านเลนค่ะเลน
เอาค่อยๆเออหันหน้ามา
<laughs> ยกยอเหนื่อยมากเลย โอ้ย แต่เม็ดตอนเอกกี้ซียูเลยตัวนี้นะตอนเลยตัวนี้นะ <laughs> แต่เม็ดคือพ่อขนาดเลย <laughs> หน้าตา อยู่ปอไหนเลยนี่ ปอสองเลยแน่ ลงต่อเตะอยู่โนนสะอาด วางนึ่งเลยเนาะแป๊บเดียว เทน้ำกันค่ะท่านผู้ชม เทน้ำใน ในใส่กุ้ง
ใน บ่ต้องซ้ำใน
ใส่ให้ให้ยายดูดิ
อย่าใส่น้ำเยอะ
โอ้ นี่นะคะ
เอา
เออ ใส่ขนาดนี้เนี่ย แล้วก็เอามืออันนั้นเลย นี่นะคะ
เดี๋ยวให้ถ้วย
เออ มามายายจับให้อ่ะไปไปไป เอาถุง อ่ะปลาคม
กระโดดเกียร์ยุกละสะเลย
โยอิดนะ แถม แถมให้ยายใช่ไหมเอปลาซิวกับปลากระเดิดนะ
เอาไปปล่อยสระละ
แถมบ่หรือไม่ได้แถม เอาเอาเอาจะเอาไง
สคิวแถมใหญ่เด้อ
ฝากกดติดตามแม่เพียว Channel ด้วยนะคะ ผิดถูกยังไง อย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่ทำค่ะ ขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะอาจับจับยายจะจบคลิปแล้ว นะคะ